สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานในงานวันคล้ายวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปี วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบหกนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก ทรงเป็นประธานในงานวันคล้ายวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปี ในการนี้ทรงวางพานพุ่ม และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ผู้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ ณ บริเวณพระราชวังสราญรมย์ โดยเรียกว่า Cadet School และโรงเรียนทหารสราญรมย์ เพื่อเป็นสถาบันการศึกษาทางการทหารระดับอุดมศึกษา ในการผลิตนายทหารสัญญาบัตรให้กับกองทัพบก สามารถเป็นผู้นำในการปฏิบัติการทางทหารของเหล่าต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนมีพื้นฐานความรู้ระดับอุดมศึกษาในด้านวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ สังคมศาสตร์ และอักษรศาสตร์ ทั้งมีความเข้มแข็งอดทนและมีคุณธรรมจริยธรรม เข้าใจและตระหนักถึงภาระหน้าที่ในการพัฒนาและเสียสละเพื่อสังคมประเทศชาติโดยมีการจัดกิจกรรมศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งมีโครงการแลกเปลี่ยนกับโรงเรียนนายร้อยในต่างประเทศ ตลอดจนโครงการความร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันการศึกษาและองค์กรต่างๆ เพื่อพัฒนาบุคลากร เป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะมูลนิธิสมานคุณหญิงเบญจาแสงมะลิเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสมเกียรติชอบผลประธานกรรมการมูลนิธิสมานคุณหญิงเบญจาแสงมะลิพร้อมคณะกรรมการมูลนิธินำพระภิกษุสงฆ์และบุคคลผู้มีผลงานดีเด่นที่ได้รับการคัดเลือกจากมูลนิธิประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทรับถวายและรับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติและใบประกาศเกียรติคุณตามลำดับดังนี้ สาขาพระสงฆ์ได้แก่พระปัญญานันทมุนีเจ้าอาวาสวัดชลประทานรังสฤษฎิ์พระอารามหลวงอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีสาขาผู้บริหารการศึกษาได้แก่นายศักดาเรืองเดชผู้อำนวยการโรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูลอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกสาขาครูภาษาไทยได้แก่นางสาวบานชื่นศรีสุขครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทศบาลท่าอิฐอำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ สาขาครูสังคมศึกษาได้แก่นางเกตมณีพันพัฒนกุลครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราไสยกระจ่างสิงหเสนีเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานคร สาขาการศึกษาก่อนประถมศึกษาได้แก่นางจุลาลักษณ์พงสังครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดไม้ตราสมาชิการามอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสาขาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยได้แก่นายถินหวังทองประธานศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านเตราะบอนอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษกพระประธานวัดเส้าหลินเหนือสาธารณรัฐประชาชนจีน วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังพระอุโบสถวัดไตรมิตรวิทยารามเขตสัมพันธวงศ์ทรงเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษกพระประธานวัดเส้าหลินเหนือสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งพระมหาเถระหยงซินเจ้าอาวาสวัดเส้าหลินร่วมกับพระพรหมมังคลาจารย์เจ้าคุณธงชัยจัดสร้างขึ้นตามโครงการจัดสร้างพระประธานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เจ็ดองค์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษาตลอดจนเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ดำรงคงอยู่สืบไป รวมทั้งเพื่อกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นมากขึ้น โดยการจัดสร้างพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์จำนวนเจ็ดองค์ประกอบด้วยพระศากยมุนีพุทธเจ้าพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้าและพระอมิตาพุทธเจ้าซึ่งทั้งสามองค์เป็นพระประธานขนาดใหญ่มีความสูงเจ็ดเมตรหน้าตักกว้างสามเมตรห้าสิบเซนติเมตรและอีกสี่องค์ประกอบด้วยพระอานนท์พระกัสสปะตักม้อและเทพผู้พิทักษ์หรือจีน่าหลอหวางที่มีขนาดความสูงสี่เมตรห้าสิบเซนติเมตรทำจากเนื้อนวโลหะซึ่งเจ้าอาวาสวัดเส้าหลินได้ขอให้ทำพิธีในประเทศไทยทั้งหมดเมื่อแล้วเสร็จจะอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นการถาวรที่วัดเส้าหลินเหนือสาธารณรัฐประชาชนจีนต่อไป โอกาสนี้เสด็จไปยังพระมหามณฑปทรงจุดธูปเทียนเครื่องท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรหรือหลวงพ่อทองคำที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงสุโขทัยขนาดหน้าตักกว้างหกศอกห้านิ้วสูงเจ็ดศอกหนึ่งคืบเก้านิ้วมีพุทธลักษณะงดงามที่ได้รับการบันทึกไว้ในกินเนสบุ๊กว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำแท้ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
รองเลขาธิการกปรและคณะอนุกรรมการด้านวิชาการและติดตามประเมินผลติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินงานโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเชียงรายวันนี้นางสุวรรณาภาสิริรองเลขาธิการกปรนำคณะอนุกรรมการด้านวิชาการและติดตามประเมินผลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการถนนสายหญ้าแฝกเชิงนิเวศบริเวณทางขึ้นโครงการพัฒนาพื้นที่ทรงงานดอยตุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่ฟ้าหลวงซึ่งเริ่มดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้หญ้าแฝกเชิงนิเวศอย่างยั่งยืนตลอดจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีอัตลักษณ์ประกอบไปด้วยการใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกในหลายรูปแบบและเป็นแปลงสาธิตการใช้งานจริงสำหรับนวัตกรรมด้านวิศวกรรมและด้านอื่นๆตลอดจนประเมินความคืบหน้าเพื่อนำไปพัฒนาพื้นที่อื่นต่อไป และที่ศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริบ้านซ่องตำบลบ้านซ่องอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราคณาจารย์จากสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศในโครงการเครือข่ายสถาบันการศึกษาสืบสานพระราชดำริรุ่นที่สองได้ไปศึกษาแนวพระราชดำริซึ่งเป็นชุมชนตัวอย่างที่มีความเข้มแข็งจากผลของความร่วมมือร่วมแรงกันพัฒนาและจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ในหมู่บ้านแล้วขยายผลไปสู่กิจกรรมต่างๆเช่นกลุ่มผลิตข้าวกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์กลุ่มชีพและกลุ่มทำรองเท้าเป็นต้น นอกจากนี้ยังไปศึกษาดูงานที่โรงเรียนการสอนกสิวิทย์จังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นสถานที่ฝึกกระบือให้สามารถทำการเกษตรหรือใช้แรงงานโดยมีปราชญ์ชาวบ้านเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้และมีนิทรรศการธรรมชาติเพื่อการเรียนรู้วัฒนธรรมการเกษตรท้องถิ่นการปักดำแบบภูมิปัญญาไทยดั้งเดิมวิธีหมักแก๊สชีวภาพจากมูลกระบือนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเป็นการลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนทั้งนี้เพื่อให้คณาจารย์เป็นสื่อกลางนำแนวพระราชดำริไปถ่ายทอดให้กับนิสิตนักศึกษาได้อย่างถูกต้อง
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมติดตามผลการศึกษานักเรียนทุนพระราชทานและโครงการพัฒนาโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่จังหวัดอ่างทองและจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้ที่โรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนางสุภัทราแก้วชาญศิลป์รองประธานฝ่ายการสังคมสงเคราะห์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปเยี่ยมและติดตามความเป็นอยู่ตลอดจนผลการศึกษาของนักเรียนทุนพระราชทานจำนวนสองคนได้แก่เด็กหญิงอินทิราและเด็กชายภูมินทร์ทำสวนพี่น้องฝาแฝดที่มีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามซึ่งสูญเสียบิดาจากเหตุการณ์อุทกภัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทางมูลนิธิได้ให้การช่วยเหลือโดยมอบทุนพระราชทานการศึกษาสงเคราะห์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ครอบครัว ส่วนที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบเก้า อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนายพนมพงษ์ไพบูลย์ประธานฝ่ายการศึกษามูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะไปติดตามผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาโรงเรียนตามงบประมาณที่ให้การสนับสนุนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อนำไปจัดทำโครงการเพื่อพัฒนาโรงเรียนในด้านต่างๆ อาทิ โครงการพัฒนาห้องสมุดเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน หอพักนักเรียน รวมทั้งโครงการเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่นแปลงสาธิตการเกษตร บ่อเลี้ยงปลาและโรงเพาะเห็ด
กรมวังผู้ใหญ่เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง บ้านโพนสูง ตำบลจำหมื่นวัย อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ว่าที่ร้อยตรีกิติขันธมิตรกรมวังผู้ใหญ่ เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งสำนักพระราชวังจัดขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมทั้งได้บรรยายพิเศษเรื่องพระราชกรณียกิจด้านเศรษฐกิจพอเพียงและแนวทางการดำรงชีวิตตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้ราษฎรได้เข้าใจในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้รวมทั้งเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันด้านความมั่นคงอาหารครัวเรือนโดยเน้นให้ชุมชนปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานเอง สำหรับบ้านโพนสูงมีราษฎร หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ครัวเรือน ส่วนใหญ่ดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้มีรายได้เพิ่มจากอาชีพเสริม นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วย
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ